Elon Musk เกือบล้มละลาย แต่วันนี้เขามีทรัพย์สิน 6 ล้านล้านบาท คุณเชื่อไหมครับว่ามหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ครับ ที่มี net worth อยู่ที่ 384 billion US ดอลลาร์เกือบล้มละลาย ย้อนกลับไปเมื่อตอนปี 2008 ครับ เขาเคยเจอช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต ทั้งเทสลาแล้วก็ SpaceX กำลังจะพัง เทสลานี่แบบขาดทุนหนักเลยครับ เงินสดแทบไม่เหลือ ส่วน SpaceX นะครับก็ล้มเหลวในการปล่อยจรวดขึ้นไปนอกโลกเนี่ยนะครับถึง 3 ครั้งติด แถมวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับ 2008 มันเกิด Hamburger Crisis ยิ่งซ้ำเติมบริษัทเข้าไปอีก เขาต้องเลือกระหว่าง SpaceX หรือว่าจะเลือก Tesla ดี แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่ทิ้งทั้ง 2 บริษัท เขาทุ่มเทแบบ all in นะครับ หมดหน้าตักจนเกือบหมดตัว แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ปลายปี 2008 นะครับ SpaceX ก็ปล่อยจรวดได้สำเร็จ NASA ก็เลยเซ็นสัญญาด้วยนะครับ มูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์ ส่วน Tesla นะครับก็ได้รับเงินทุนช่วยเหลือจนกระทั่งบริษัทรอดมาได้ จากวันที่เกือบล้มละลายครับ ทุกวันนี้เขามีทรัพย์สินเกือบ 6 ล้านล้านบาท แล้วก็สร้างอาณาจักรเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก ความสำเร็จครับมันไม่ได้มาง่ายๆ แต่ว่ามันมีรางวัลสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้